ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ขยันไลฟ์ค่ะครูโอขยันมากอ่ะหัวข้อในวันนี้ค่ะ นี่คือเพจ Charming on Stage ค่ะเพจที่เกี่ยวกับเรื่องพูดเรื่องการแสดงออกและการสื่อสารบุคลิกภาพแบรนด์นะคะ หัวข้อของช่วงนี้คือช่วง อย่าเกรงใจจนไม่กล้าพูดค่ะอ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยใครเห็นว่าไลฟ์นี้จะมีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ อย่าเกรงใจจนไม่กล้าพูดไม่แน่ใจนะว่าหัวข้อนี้จะสั้นจะยาวแค่ไหนนะคะอ่ะหลายๆคนนะคะ หลายๆ ครั้งเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดีอ่ะ เออ เป็นคนดีขี้เกรงใจอ่ะ ไม่กล้าทวงตังเกรงใจเขา ไม่กล้ายืมของเขา เกรงใจเขาไม่กล้า บอกเขาเกรงใจเขา ไม่กล้าขอความช่วยเหลือเขาเกรงใจเขา ใครเป็นบ้างกดหนึ่งหรือยกมือก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณหยุมหยิม ใช่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ สติกเกอร์หล่อมากนะคะ อ่ะ ต่อนะ ใครเป็นบ้างภาวะขี้เกรงใจจังเลย แล้วก็คิดไปว่าเราอะเป็นคนดี เพราะเราเป็นคนขี้เกรงใจ เออเออเออครูโอก็เคยเป็นนะครูโอเคยเกรงใจ แล้วก็มีไปทำงานเนี่ยแหละค่ะ แล้วลูกค้าอาเชภาษาง่ายนะ ลูกค้าก็บอกว่าครูโอครูโอต้องอยากเลิกเกรงใจพี่ เพราะว่าให้พี่ได้มีโอกาสดูแลครูโอบ้าง พี่จะรู้สึกดีใจมากเลยว่าเฮ้ยเราได้มีโอกาสดูแลครูโอเลยนะ อะไรแบบนี้ค่ะ มันอันนี้ประโยคนี้เปลี่ยนความคิดครูโอไปตลอดชีวิตเลย เพราะครูรู้สึกว่าเออตอนนั้นน่ะเราคิดแต่ว่าเราเกรงใจเขาเขาจะเดือดร้อนเขาจะลำบาก แต่เราลืมไปว่าเหมือนเวลาที่เราบอกว่า pressure is pressure pressure อ่ะ pressure pressure อ่ะพูดภาษาอังกฤษก็จะจะกระจะกระแดะจะพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าสำเนียงไม่ได้นะ pressure is is on me pressure ใช่ไหม <laughs> อ่ะมั่วเว้ยเออ คือคือความความยินดีความเต็มใจเป็นของเราอ่ะ เออ เราอยากจะบอกแบบนั้นนะนึกออกไหมดังนั้นเราต้องให้คนอื่นเขาได้รู้สึกว่าเขาดีเขาดีใจที่เขาได้ดูแลเราบ้างนึกออกปะคะ บางครั้งความเกรงใจของคุณทำให้คนอื่นอึดอัด เช่น คุณเกรงใจไม่จ้าไม่กล้าใช้ของเขา คุณเกรงใจไม่น่านั่ง ไม่กล้านั่งบนโซฟานั่งที่พื้นดีกว่า มันทำให้คนอื่นเขาไปไม่ถูกไปไม่เป็น เออ นั่นแปลว่าบางครั้งอะค่ะในบางสถานที่ในบางตำแหน่ง ในบางงานในบางหน้าที่ คุณจะต้องปล่อยให้คนอื่นเขาได้ดูแลคุณบ้างค่ะ ปล่อยให้คนอื่นเขาได้ดูแลคุณบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าเออเขาจะได้รู้สึกภูมิใจยินดีหรือได้ตอบแทนหรือได้ทำอะไรบ้างอะเหมือนเหมือนมันเหมือนกูชอบเปรียบเทียบอย่างนี้เหมือนในวงเล่าแล้วมีคนกินเหล้ากับคนไม่กินเหล้าคนคนกินเหล้าก็ไม่กล้าเมา เพราะว่ามันมีคนไม่กินเหล้านึกออกปะเพราะว่าเขาก็เกรงใจเห็นไหมคะ สิ่งที่สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่า บางครั้งการความเกรงใจของคุณเช่น คุณเกรงใจคุณไม่กล้ากินน้ำเขาเขาก็เลยเกรงใจ ไม่กล้ากินนะกินขนมของคุณเช่นเดียวกันนึกออกไหม
In two hundred meters, turn left onto the ramp.
เออเออ turn turn left ก่อนนะ turn left ก่อน อ่ะสิ่งที่โออยากจะบอกก็คือว่าความเกรงใจอ่ะเรารู้แล้วล่ะว่าเป็นสมบัติของผู้ดี นั่น แปล ว่า
Turn left onto the ramp.
คุณต้องรู้ว่าแค่ไหนอ่ะครูโอจะไปไหนใช่ไหมมีนัดเจ้าวันเนี้ยคุณต้องรู้ว่าแค่ไหนแค่ไหนแต่การที่ไม่เลยเนี่ยบางทีมันไม่ได้ไงบางครั้งคุณต้องขอความช่วยเหลือจริงๆเช่นคุณเกิดอาการภาวะซึมเศร้าคุณต้องขอความช่วยเหลือจริงๆจากมืออาชีพคุณต้องขอความช่วยเหลือคุณอย่าเกรงใจหรือบางครั้งเนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณป่วยหรือลูกคุณจะต้องจะต้องมีภารกิจสิ่งนั้นสิ่งนี้บางครั้งคุณต้องขอความช่วยเหลือคนอื่นจริงๆเช่นขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่แบบหมอคนนี้เก่งมากเลยแต่นัดพบยากมากเลยแต่เพื่อนเนี่ย สามารถนัดพบคุณหมอนี้ได้ให้พ่อแม่ของคุณที่ที่ป่วยอ่ะคุณจะยังเกรงใจเขาไหมนึกออกปะคุณก็จะทำเพราะว่าคุณทำเพื่อคนอื่นคือคุณทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคะนั่นแปลว่าความเกรงใจนั้นน่ะเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี แต่บางครั้งบางเรื่องคุณจะต้อง คิดให้ดีๆว่า มันไม่ใช่เรื่องของความเกรงใจอ่ะแต่มันเป็นเรื่องของความพอเหมาะพอดีสัดส่วนที่เหมาะสมในการขอความช่วยเหลือเช่น มันถูกแล้วล่ะที่คุณไม่กล้ายืมเงินเขาเกรงใจเขามันถูกแล้วมันถูกแล้วมันดีแล้วแต่บางเรื่องเช่นอ่ะเช่นเอ่อมันมีเหตุที่ บางอย่างอ่ะแค่ยกหูแล้วเขาช่วยคุณได้หรือเขาช่วยหรือเขาช่วยคนที่คุณรู้จักได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกด้วยนะไม่ได้หมายถึงเส้นสายในทางที่ผิดนะคะคุณก็ควรจะกระทำเพราะบางครั้งอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเออเขาได้เขาได้เขาได้ดูแลคุณบ้างนึกออกไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ อาชีพการงานของคุณด้วยนะเช่นถ้าคุณเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อที่มีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียกับคนหมู่มากแล้วคุณจะต้องระวังท่าทีของคุณเช่นทนายความเช่นเอ่อข้าราชการระดับสูงอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องดูด้วยว่าคุณไม่ควรจะขอความช่วยเหลือใครในระดับแค่ไหนนึกออกปะเขาถึงได้มีไงว่าห้าม ห้าม
In three hundred meters,
ห้ามอะไรนะ
turn right onto the ramp.
turn right หรอ เดี๋ยวนะโขดูทางก่อน turn right turn right แล้วจะไปไหนอะไม่ไปนะ ตรงไปอ๋อให้เราชิดด้านขวาเพื่อเราจะจ่ายเงินค่ะ <laughs> แล้ว
Turn right onto the ramp.
turn right หรอ turn right ไปไหนอะ ไม่ไปนะ เออไม่ไปไม่ turn right บางที Google กับเราก็ทะเลาะกันบ้าง <laughs> แต่เรามาถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะ จ่ายตังก่อน เขาให้เรา turn right อ่ะเราจะ turn ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ เรื่องเกรงใจต่อนะคะ ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่มีส่วนได้ส่วนเสียมีผลประโยชน์ที่จะให้ที่จะที่จะให้หรือจะไม่ให้ต่อคนหมู่มาก อันนี้อันนี้ต้องสงวนไว้ค่ะ ถูกต้องแล้วที่จะต้องแต่มันไม่ใช่เกรงใจอ่ะ มันเรียกว่าอำนาจหน้าที่นั้นไม่ได้อนุญาตให้ทำเช่นนั้นได้ อ่า อ่ะ ความเกรงใจนะคะเป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งอ่ะความเกรงใจเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะยิ่งการจะยืมเงินคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือการจะขอให้คนอื่นเนี่ยใช้เส้นสายในการช่วยเหลือคุณหรือพวกพ้องของคุณ อันนี้คุณควรเกรงใจหรือไม่ควรจะทำให้เขาลำบากใจ แต่บางครั้งคุณเกรงใจจนไม่กล้าพูดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคุณ หรือผลประโยชน์ขององค์กรของคุณ หรือผลประโยชน์ของลูกน้องของคุณ อันนี้ผิด อันนี้ผิดหลัก เช่น คุณไม่กล้าทวงเงินคนที่ยืมเงินคุณน่ะ คุณเกรงใจเขากลัวเขาจะอึดอัดกลัวเขาไม่มีจะให้ อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะเงินจำนวนนั้นนะคุณสามารถเอาไปลงทุนต่อยอด ให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ คุณสามารถไปเป็นทุนเอาไปเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของคุณได้ คุณสามารถเอาไปทำเป็นเงินกู้ยืมให้ลูกน้องของคุณแบ่งปันกันยืมได้ กลายเป็นสวัสดิการขององค์กรของคุณได้ คุณเห็นหรือยัง ถ้าอย่างเงี้ยคุณไม่ควรจะเกรงใจเขา เพื่อปกป้องสิทธิของตัวเอง คุณไม่ควรจะเกรงใจ หรือมีคนมาแซงแถวคุณ แล้วคุณไม่กล้าพูด อันนี้ไม่นับคนแก่คนชราหญิงท้องนะ เออ แล้วคุณไม่กล้าพูด คุณบอกว่าไม่เป็นไรหรอกปล่อยเขาไปเถอะ แต่จริงๆคุณควรจะพูดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เขาไม่ได้แซงแถวคุณคนเดียว เขาแซงคนข้างหลังคุณด้วย ถ้าคุณไม่พูดคนข้างหลังเขาก็จะรู้สึกว่า อ้าวคุณยังไม่โวยเลย แล้วเขาจะเขาจะโวยยังไง เพราะว่าคนคนนั้นมาแซงหน้าคุณ คุณควรจะพูดว่าขอโทษนะคะ กรุณาต่อแถวด้วยค่ะ ดังนั้นนั่นแปลว่าไม่ต้องเกรงใจเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองหรือคนหมู่มาก แต่ควรจะใช้ความคำพูดที่เหมาะสม คำพูดไม่ใช่น้องต่อแถวด้วยดิ คุณคะไม่เห็นหรือไงเขาต่อแถวกันอยู่ อันนี้เป็นคำพูดชวนชวนมีเรื่องอ่ะ ชวนตบกัน เออ ชวนตบกัน เออ ดังนั้น ดังนั้น คุณสามารถ คุณสามารถพูดรักษาสิทธิ์ของคุณได้โดยไม่ต้องเกรงใจ ขอบคุณมากนะคะ คุณวลัยลักษณ์ โดยไม่ต้องเกรงใจค่ะ แต่เลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม ความไม่ต้องเกรงใจนั้นมาเพื่อหนึ่งปกป้องสิทธิ์ของคุณ สองเพื่อปกป้องสิทธิ์ของลูกน้องของคุณ ของบริวารของคุณ ขององค์กรของคุณ ของแบรนด์ของคุณค่ะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อคุณเห็นความไม่ถูกต้องบางอย่างในสังคมเกิดขึ้น เออ เช่น มีคนมาตบตีผู้หญิงอยู่ตรงหน้าคุณเกรงใจไม่กล้าเข้าไปห้ามอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกับคนที่นอนหลับทับสิทธิ์นั่นแหละค่ะ คนที่แบบ ทนเห็นคนอื่นโดนคนเห็นทนเห็นคนโดนโดนตีโดนทำร้ายได้แล้วคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเราเกรงใจไม่กล้าเข้าไปยุ่งอันนี้มันไม่ได้ไงคุณนึกออกยังดังนั้นความเกรงใจจนไม่กล้าพูดอ่ะมันไม่ใช่ผลดีแล้วคุณไม่ใช่นางเอกหรือพระเอกในเรื่องนั้นๆเสมอไปแต่มันกลายเป็นคุณไม่ปกป้อง สังคมนี้โลกใบนี้ตัวคุณเองเออนั่นแหละค่ะนั่นและนั่นก็จะสะท้อนให้เห็นว่าคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเองโหครูเล่นใหญ่อีกแล้วมันจริงๆคือคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเองว่าฉันมีคุณค่าที่ไม่มีใครควรจะต้อง มาทำแบบนี้กับฉันน่ะเออแบบนั้นต่างหากล่ะที่โคหมายถึงอืมอ่ะต่อนะไม่น่าเชื่อเลยว่าอีกสิบเอ็ดนาทีจะถึงโคไม่อยากจะเชื่อเพราะดูมันไกลเออเออเออโอ้รวดเร็วอ่ะต่อนะคะหรือบางครั้งอะค่ะเมื่อคุณให้ความช่วยเหลือใครเยอะๆเช่นคุณคุณเป็นผู้มีบารมีหรือคุณมีคุณคุณรู้จักคนกว้างขวางแล้วคุณสามารถช่วยเหลือคนเขาได้เยอะๆบ่อยๆจนกระทั่งเขารู้สึกว่าโอ้โหเขาไม่รู้จะทดแทนบุญคุณคุณยังไงหมดบางครั้งคุณต้องปล่อยหรืออนุญาตให้เขาได้ดูแลคุณบ้างเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาได้ดูแลคุณบ้างเขาได้ตอบแทนคุณบ้างเพื่อปลดปลดเปลื้องความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณให้กับเขาบ้าง มุมมองนี้น่าสนใจไหมมุมมองนี้น่าสนใจเนาะครูโอก็ได้รับมุมมองนี้มาจากคนที่คนที่ครูโอดูแลค่ะแล้วเขาก็บอกว่าขอให้เขาได้ดูแลครูโอบ้างสิเพื่อให้เขารู้สึกได้ว่าแบบ เขาได้ทำบ้างอะไรแบบนี้ครูก็เลยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเพราะแต่ก่อนเนี่ยไม่กล้าเลยอะเกรงใจแต่พออันนี้เราเข้าใจแล้วอ๋อคนมีของขวัญมาให้อ๋อเรารับเพื่อที่เขาจะได้แสดงความรู้สึกขอบคุณที่เราดูแลลูกเขาที่เราดูแลเขาอ๋อเราเข้าใจแล้วเราต้อง รับ
In three kilometers,
แต่
take the exit on the left.
โอเค take the exit on the left นะแล้วเมื่อเมื่อเรารับมาแล้วอ่ะก็เป็นหน้าที่เราแล้วว่าเช่นเราจะตอบตอบแทนกลับคืนเขาอย่างไรเช่นเขาให้เรามาเราให้เขากลับไปอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเราบอกไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะเขาก็เก้อนึกออกปะเขาก็เก้อเพราะว่าเขาเรารับอะไรเรารับความปรารถนาดีของเขาเรารับที่ความปรารถนาดีของเขาค่ะเอ่อพอเรารับที่ความปรารถนาดีของเขาปุ๊บอ่ะมันก็มันก็จะ มันก็จะเบาบาง ไปว่าเฮ้ยเรารับของของเขานึกออกปะคะจงรับความปรารถนาดีของเขาหรือคุณรับมาแล้วคุณก็บอกว่าพี่ขอรับความปรารถนาดีของน้องนะคะแต่ส่วนของที่ที่ให้มาเนี่ยพี่ขอแจกจ่ายไปกับทุกๆคนนะหรือพี่ขอคืนนะพี่ขอคืนให้น้องไปนะคะเพราะว่าให้น้องไปอ่ะน่าจะเกิดประโยชน์กับน้องมากกว่าครูโอเลยทางออกแล้วแน่เลยอ่ะงานเข้าแล้ว อ๋อยังไม่เลยเฮ้เกือบแล้ว เออนั่นแหละค่ะ ก็จะเกิดประโยชน์กับเขามากกว่าแบบเนี้ยเขาคุณทำท่ารับคุณรับมาแล้ว แล้วคุณก็บอกว่าพี่รับแล้วนะคะ พี่รับน้ำใจของน้องนะคะ ส่วนของเนี่ยพี่ขอคืนกลับไปน้องจะให้ใครก็ได้ที่ที่จะใช้ของนี้ให้เกิดประโยชน์ได้มากกว่าพี่ค่ะ ส่วนพี่รับน้ำใจของน้องเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยที่คิดถึงพี่ สวยสวยขึ้นไปอีก ดูดีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นความเกรงใจเนี่ย บางครั้งดี แต่บางครั้งอาจทำให้คนอื่นอึดอัดได้ และคุณต้องอนุญาตให้คนอื่นได้ตอบแทนน้ำใจของคุณด้วยบ้าง โอ้มุมมองนี้ ทึ่งทึ่งทึ่งไม่นึกละซี่ไม่นึกละซี่อ่ะเอ่อมีหลาย ๆ ครั้งค่ะ ที่เราที่เราเกิดความก็แปลกดีเนาะหลาย ๆ คนเกิดความอึดอัดที่คนมาทำดีด้วย เพราะว่า เกรงใจ
In six hundred meters, take the ex-
take the X และ take the exit นะ คะ
In five hundred meters, take the exit on the left.
อ่าเราต้อง take the exit on the left take ลงไปก็รถติดเลยอะจ้ะอ่ะรอแป๊บครูกำลังจะไปแถวแถวสวนหลวงสวนหลวงค่ะสวนหลวงรอเก้าค่ะอ่ะใครมีประสบการณ์แลกเปลี่ยนอะไรบอกมา ได้เลยนะคะ
Take the exit on the left.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์โปรดแชร์ด้วยนะ ตอนตอนหัวหัวไลฟ์น่าอายนิดนึงอ่ะพูดผิดผิดถูกถูกภาษาอังกฤษนะเออ accent ไม่ได้เลยค่ะเออน่าอายนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราคนไทย เอออ่ะสรุปค่ะสรุปเรื่องเกรงใจก็มีดังนี้แหละค่ะ อย่าเกรงใจที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ ของคนอื่นของสังคมของโลกใบนี้ อย่าเกรงใจที่เมื่อเห็นคนอื่นเดือดร้อนกำลังถูกทำร้ายหรือกำลังได้รับความไม่ยุติธรรม จงพูด จงแสดงความคิดเห็นจง จงจง take action ค่ะ สังคมเราถึงจะอยู่ได้นะ เออ
In six hundred meters,
อย่าเกรงใจในเรื่องไม่เข้าเรื่อง
turn left.
เออบางเรื่องเล็กๆน้อยๆน้อยๆค่ะ เราบ้างเขาบ้างที่เธอบ้างที่ฉันบ้าง เขาก็จะได้หรือระบบมันจะได้หมุนเคลื่อนไปได้ และทั้งหมดนี้ครูพูดในเชิงที่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ ไม่ได้พูดในเชิงติดสินบน ไม่ได้พูดในเชิง connection ช่วยเหลือก็ไม่เปล่าเลย เปล่าเลยจ้ะอ่ะอ่ะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูทางก่อนค่ะ รักทุกคนนะ จุบุจุบุขอบคุณที่ติดตามค่ะ เห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ และเมื่อไหร่ที่ถึงพร้อมด้วยเวลาและค่าใช้จ่ายที่คุณสะดวกนะ กรุณาค่ะ สักครั้งในชีวิตคุณต้องเข้าคลาสครูโอค่ะ คลาสครูโอจะเป็นคลาสปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติ ฝึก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 ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ ถ้าคุณยังติดขัดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ไลฟ์ดีๆ ฟรีๆ มีให้ที่เพจ Charming on Stage นะคะ ครูโอพูดดีชีวิตพุ่ง กรุณากดติดตาม
Turn left.
กดแชร์ กด see first กดเห็นก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ